สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้คือคลิปคำทำนายของคนที่เกิดปีมะเส็ง ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ครับ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2496 2508 2520 2532 2544 หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็สามารถบวกลบอีก 12 ปีครับ โชคชะตาของคนที่เกิดปีมะเส็งในเดือนนี้ ดาวจันทรคติที่ลอยอยู่บนกลางท้องฟ้าของคนที่เกิดปีมะเส็ง ปรากฏพบดาวมงคลค่อนข้างหลายดวงครับ จึงจะส่งผลดีต่อคนที่เกิดปีมะเส็งในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ แต่ในเดือนนี้ก็มีดาวเสียนะครับ ดาวความรักของคนที่เกิดปีมะเส็งค่อนข้างที่จะอับแสง จึงส่งผลไม่ดี เกี่ยวกับเรื่องความรักในเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งครับ การงานในเดือนนี้อาจจะหนักและเหนื่อยครับ แต่ตัวท่านเองจะเป็นที่สำคัญขององค์กร งานของท่านค่อนข้างโดดเด่นครับ จะเกิดความชำนาญในตัวท่านมากขึ้น เรียกได้ว่างานในเดือนนี้ท่านจะเป็นจุดสำคัญ แต่สำหรับคนที่ตกงานหรือว่างงานครับ เดือนนี้ครับ งานของท่านกำลังจะไปได้สวย ท่านจะได้รับการยอมรับ จะได้รับงานใหม่ครับ หรือมีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น งานอาจจะเหนื่อยครับ แต่ผลลัพธ์ค่อนข้างดีมาก ส่งผลเกี่ยวกับด้านการเงินครับ การเงินในเดือนนี้ รายรับของท่าน ยังจะสามารถประคับประคองรายจ่ายที่มีค่อนข้างมากได้ ดังนั้นครับไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับด้านการเงิน แต่ภาระที่ค่อนข้างมีมากในเดือนนี้ อาจจะส่งผลให้คนที่เกิดปีมะเส็งต้องวางแผนและใช้สติอย่างดีในการใช้เงินครับ การเงินยังพอพึ่งพาได้ครับ แต่ที่ไม่ดีในเดือนนี้นั่นก็คือด้านความรัก ความรักในเดือนนี้คนที่เกิดปีมะเส็งจะมีอาการค่อนข้างน้อยใจนะครับ เพราะอาจจะไม่ได้รับการเอาใจใส่จากคนรักเท่าที่ควร ความรักในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะห่างเหินกันครับ หรือมีเกณฑ์ที่ต้องแยกทางกัน อาจจะเป็นด้วยสาเหตุต่างๆ ความรักไม่ค่อยหวานครับ และรักในเดือนนี้ไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าที่ควร สุขภาพของคนที่เกิดปีมะเส็งในเดือนนี้ครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งแรงดี แต่อาจจะมีเรื่องให้ต้องคิด อาจจะเกิดความเครียดเกี่ยวกับด้านความรัก ในเดือนนี้การเดินทางหรืออุบัติเหตุต่างๆไม่มีนะครับ เดินทางปลอดภัยและจะเกิดโชคจากการเดินทางด้วย โชคลาภในเดือนนี้ของคนที่เกิดปีมะเส็งนะครับ อาจารย์บอกได้เลยว่าจะมีโชคฟุกๆเข้ามาหาตัวท่าน โดยเฉพาะคนที่เกิดปีมะเส็งที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ วันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์ครับ อาจจะเกิดโชคใหญ่ได้ คนที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2520 มีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ มีโชคจากการเดินทาง มีโชคมาจากทิศตะวันออก เลขมงคลในเดือนนี้ได้แก่หมายเลข1และหมายเลข8ครับ ชะตาชีวิตในเดือนนี้หลายๆด้านจะดีขึ้นนะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่เรื่องความรักและคู่ครองของท่าน อาจจะมาสร้างความบั่นทอนทำให้คนที่เกิดปีมะเส็งหมดกำลังใจในช่วงนี้ได้ แต่อาจารย์มองว่าอีกไม่นานครับ คนที่อาภัพเกี่ยวกับด้านความรักท่านจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นประคับประคองตัวเองให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ก่อน เดือนพฤษภาคมนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ